ชะตาชี้ทางรวยสี่ราศี ดาวเคราะห์ย้ายออก ดวงรวยย้ายเข้า ชีวิตสุขสบาย มีเงินมีทอง 1. ราศีเมษ ชาวราศีเมษเป็นช่วงแห่งการเริ่มต้นองค์กรใหม่ หรือธุรกิจใหม่ จงเชื่อมั่นตั้งใจ และทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ จะมีรายได้มากกว่า2ทาง ทั้งงานหลักและงานเสริม หยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จ มีรายรับเป็นที่น่าพอใจมากๆ ธุรกิจออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม จะโดดเด่นเป็นพิเศษ รวมไปถึงธุรกิจของมือสอง ก็จะเด่นชัด สามารถสร้างกำไรให้เป็นกอบเป็นกำ ชีวิตของคุณหลังจากนี้จะโชคดี มีเงินมีทอง 2. ราศีพฤษภเป็นช่วงเวลาแห่งความมั่นคงและประสบความสำเร็จ หยิบจับอะไรก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ในบางรายจะได้งานใหม่ หรือเปลี่ยนแปลงโยกย้ายรายได้สูงกว่าเดิม ในบางรายนั้นอาจจะหมดไปกับของสุรุ่ยสุร่ายในแง่ของใช้ส่วนตัว ซึ่งก็สามารถสร้างแรงใจและมีความสุขดีกับการจับจ่าย หลังจากนี้ดวงของคุณจะค่อยๆก้าวหน้าและร่ำรวยมากยิ่งขึ้น 3. ราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เดือนนี้ ลูกน้องและบริวารจะมีบทบาทในการช่วยเหลือคุณ คนที่รองานจะได้งาน คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวกำลังจะอยู่ในช่วงทางเลือก แต่ทุกอย่างจะเป็นไปด้วยความราบรื่น ไม่มีอะไรน่ากังวล การเงินจะสามารถควบคุมรายจ่ายได้ดี มีโอกาสได้เงินขวัญถุงจากช่องทางทำมาหากินที่เพิ่มมากขึ้น กำไรจากการค้าการขายจะมีมากยิ่งขึ้น เงินทองล้นมือ ร่ำรวย มีโชคมีลาภ 4. ราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎ เรื่องการงาน คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว มีการวางแผนในการลงทุน ซึ่งจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ค้าขายได้กำไร มีกำไรเป็นแสนเป็นล้าน เหนื่อยหน่อย แต่ผลลัพธ์ดีแน่นอน คุณสามารถหาเงินได้เยอะในช่วงนี้ มีโอกาสมีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้านเลยทีเดียว ความร่ำรวยจะมาเยือนคุณอย่างไม่ขาดสายสำหรับคนราศีนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ